นี่ผู้ชมคะเห็นไหม ลูกดกๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้อย่าให้พลาดเลยนะ เพราะว่าออกมาลูกเล็กๆแบบนี้อย่าให้พลาดเลย ทำยังไงถึงจะให้มีผลติด ขั้วเหนียวตลอดไปนะคะ อันนี้เป็นลิ้นจี่นครพนมนะคะ ช่วงนี้ ผลลิ้นจี่ที่สวนแม่ใหญ่แอ๊กกำลังออกนะคะ ทุกต้นเลยมีหลายต้นอยู่นะคะ เนี่ย จะติดดอกออกผลทุกช่อเลยนะ มองเห็นไหมสะท้อนแสงหน่อย เนี่ยเนี่ย ดกมากเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าที่ผ่านมานะคะ เราดูแลตลอด พอเริ่มใกล้เข้าฤดู ฤดูที่จะออกดอกนะคะ ก็ให้น้ำนะคะ แต่พอมาติดผลช่วงออกออกดอกนะคะ เราก็จะบำรุง เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่ใหญ่แอ๊กบำรุงด้วยสูตรอะไรนะคะ นี่มาดูสูตรผสมของแม่ใหญ่แอ๊กนะ ไม่ได้โฆษณานะ ไม่มีค่าอะไรนะบอกก่อนนะคะ มันก็จะมี เหล้าขาวนะคะ สองขวดใหญ่ เพราะว่าแม่ใหญ่แอ๊กใช้เยอะนะ แล้วก็น้ำส้มสายสายชูนะคะ สองขวดเนี่ย นะ แล้วก็ อี เอ็ม นะคะ หนึ่งลิตรนะคะ เกลือเนี่ย เกลือหนึ่งถุง ซื้อมาถุงละ ถุงละ ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ประมาณนี้แหละ แล้วก็ กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่แม่ใหญ่แอ๊กแบ่งใช้นะ เพราะซื้อมาเป็นแกลลอนใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งใช้ประมาณ ประมาณสองลิตรนะคะ นี่เทเอา นะ ก็ใช้ตามนี่แหละ แม่ใหญ่แอ๊กก็จะไปใช้ถังใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูถังใหญ่ทำไว้แล้วนะคะ พามาดูถังใหญ่นะคะ นี่แม่ใหญ่แอ๊กใช้ถังใหญ่เลยนะคะ ถังใหญ่ขนาดนี้น้ำใช้น้ำสองร้อยลิตรนะคะ นะ หมักเอาไว้ มัดไว้อย่างดีเลยไม่ให้ยาง อ่า <laughs> ไม่ให้ลมเข้า <laughs> จะพูดผิดอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ช้าหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ตัดภาพเลย ถ่ายสดๆให้ชมเลย นี่ อันนี้ถังใหญ่เลยนะ สองร้อยลิตร เพราะว่าแม่ใหญ่เอ็กใช้ทั้งสวน นี่เปิดออกมาดูก็จะเป็นแบบนี้หน้าขาวจั๊วะเลย แต่ที่เห็นเป็นสีไม่ขาวเท่าไหร่ เพราะว่ามันตัดกับสีพยางที่คุมนะคะ ต้องคุมเอาไว้เนี่ย ถังใหญ่มากเลยนะคะ แม่ใหญ่เอ็กใช้ประจำนะคะ เพราะว่าใช้ทั้งสวนเลยนะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด แล้วก็เอาไปใช้ตามสัดส่วนเอานะคะ อันเนี้ย แม่ใหญ่ก็จะตักอันนี้แหละนะคะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครจะเอาไปใช้นะสูตรนี้นะคะ เพราะว่าทำแล้วมันทำให้ต้นพืชโตเร็วขยายทั้งเปลือก นะ ขั้วเหนียวด้วยนะ ผลไม้อะไรต่างๆ ใช้ทั้งสวนเลยเนี่ยนะนะคะ ใช้เป็นประจำนะคะ เราก็ตักเอาแค่ เอ่อประมาณ ไม่เยอะ นี่ใช้ถังขนาดนี้เลยนะ ถังนี้ยี่สิบลิตรนะคะ ใช้มานานแล้ว <laughs> ถังคู่สวนเปิดฝาออกเลย เปิดฝาออก นี่แม่ใหญ่เอ็กตักออกมาแล้วนะคะ ก็จะใช้แก้วนี้ตวงนะคะ ประมาณหนึ่งแก้ว อันนี้ตักออกมาแล้วจากถังใหญ่นะคะ อันนี้ตักมาไว้ใช้ประจำ แก้วนี้ประมาณสามสิบซีซี ถ้าเต็มก็สี่สิบนั่นแหละนะ จะใช้ประมาณนี้ ใส่เยอะไม่ได้มันร้อนนะคะ รดพ่นก็เทลงไป หนึ่งแก้ว เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ถังเลยนะคะ ให้เต็มเกือบเต็มนะคะ เอาใส่ไปเลย น้ำนี่เปิดใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะคะ เอาสูบขึ้นมาพักไว้ในถัง เนี่ย เดี๋ยวขอใส่น้ำให้เต็มก่อนค่ะ พอน้ำเต็มแล้วนะคะ ก็หยุดเติมน้ำ เอาที่กรองออก วางไว้นี่แหละ อย่าลืมคนนะคะ คนให้ปุ๋ยเข้ากัน ความจริงน้ำไหลลงไปเมื่อกี้นี่ก็ พอจะ ได้ที่แล้วล่ะนะคะ ก็คน เสร็จแล้วก็เอาที่กรองเข้าไปใส่เหมือนเดิม ปิดฝา เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อย ไหนอะสวิตช์ เปิดสวิตช์ดังหน่อยนะ นี่เปิดสวิตช์ข้างๆ เสร็จแล้วก็ แม่ยายเอ็กมันหนักเนี่ย มาตรฐานเพราะว่ามันอยู่ ใกล้ๆพ่นเลย นี่เห็นไหมคะ พ่นเลย แนะนำว่าพ่นตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ นี่เอามา อันนี้เอามาพ่นตอนเช้าๆแดดกำลังขึ้นนะคะ อย่าให้เกินสามโมงเช้า เห็นไหม ดกมากเลยผู้ชมคะเนี่ย ช่อดอกช่อหมากดกมากรถอาบน้ำให้เลยนะคะกลางวันรถอาบน้ำให้เลย <laughs> ทำเป็นฝอยๆไปเลย เนี่ย ปิดไอ้ทั่ว สามารถลดได้ต้นโน้นยิ่งดกนะคะ เห็นไหม ดกมาก ถ้ามันไม่ถึงก็ต่อไม้ขึ้นไปนะคะพ่นนะคะ อ่าพ่นไปเลยนะคะพ่นปุ๋ยไปเลย นี่ พ่นไปเลย เอาให้เปียกๆชื้นๆไปเลยนะคะ เอาเปียกๆชื้นๆไปเลย น้ำหมักไม่เหม็นนะคะ สูตรนี้เอาไปใช้ได้ เสร็จละ ลองเอาไปใช้ลองดูนะคะ แม่ใหญ่เอ็ก ก็ทำเป็นประจำ รดสัปดาห์ละครั้งก็พอแล้วค่ะ บำรุงเอาไว้ ขั้วเขาจะเหนียวนะคะ นี่ขั้วเขาจะเหนียว ป้องกันแมลงป้องกัน ศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ เห็นปะ โอ้ดกมากดกมากเลยนะคะ นี่ ถูกไอน้ำละ ถูกน้ำแล้วเนี่ย ดกจริงๆนะผู้ชมคะเนี่ย เห็นไหม โอ้ ถ้าติดหมดนี่โอ้กิ่งจะไม่หักแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าติดหมดเนี่ย อ่ะลองเอาไปใช้ลองดูนะคะ สูตรนี้ เนี่ย ยอมรับว่าดกจริงๆ ดกจริงๆเนี่ย โห อ่ะ ติดเป็นพุ่มเป็นพวง ติดหมากอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ เนี่ย นี่ นี่ถ้าใครมีสวนใหญ่ก็ทำเป็นถังใหญ่ๆเยอะๆเหมือนแม่ใหญ่เอ็กนั่นแหละ ก็จะติดเร็วสามารถใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ลดลงมาตามสัดส่วนนะ ใช้ได้กับทุกพืชเลยค่ะ โน่น ต้นโน้นมันดกจริงๆต้นโน้น แต่ต้นข้างนี้เป็นลำไย ลำไยกำลังจะออกยอดแล้ว ได้อีกจังหน่อยนะคะ หมดร้อนนี่ก็จะเริ่มออกดอกเข้าหน้าฝนเนี่ย นี่เราก็จะใช้สูตรนี้ทั่วสวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีอะไรต่างๆนะคะ เป็นน้ำหมักเอามาผสมด้วย ใช้ได้ตลอดอันไหนอยู่ใกล้ก็ใช้อันนั้นแหละนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาชม <laughs> กินชมพู่นะคะ <laughs> อ่าจาก จากต้นลิ้นจี่มานะนะนะคะนะคะเนี่ยเนี่ยดกมากเลย อันนี้ก็ปุ๋ยสูตรเดียวกัน แต่ว่า ชมพู่นี้เป็น พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก็ประมาณกำปั้นไม่ใช่แอกนี่แหละนะคะ ดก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 มาก อยู่สูงด้วยจะได้กินไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อนนะคะ ได้เก้าอี้มาแล้วนะคะ ชึบขึ้นไปละ อ่า ทีนี้ได้กินละค่ะ ดกดกดกเนี่ยเหนียวด้วยนะหัวมันอะ โอ้ยยังเอาไม่ถึงอีก เอาละได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นละ <laughs> เนี่ย โอ้ ขอกัดกินก่อนนะ อืม อร่อย อืม อร่อย ไม่เป็นแมงเด้อ ผู้ชมเด้อไม่เป็นแมงเด้อเนี่ย เพราะปุ๋ยสูตรดีๆที่ใช้ในสวนนี่แหละเนี่ยถังน้ำหมักทั้งนั้นนะอยู่ใกล้ๆเนี่ย แม่ใหญ่ใช้ประจำสวนเลยค่ะ อืมอร่อย เดี๋ยวลูกใหม่อร่อยไหม อืม เห็นไหม ไม่เป็นแมงสักลูกเลย อร่อย อ่า เนี่ยดูดูไม่เป็นแมงนะ ปุ๋ยสูตรนี้บอกเลยสุดยอด ใช้ได้ทั้ง รากขนต้นใบ อ่ะ ขั้วเหนียวดก ไม่ร่วงไม่หล่นนะคะ ลองใช้ดูนะ แต่ว่าใช้ให้สม่ำเสมอเลยนะ สัปดาห์ละครั้งนะ นะกินต่อ เดี๋ยวแม่ใหญ่ไปกินต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>